สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่อยู่หนองคายทุกคน เมื่อคืนนี้ก็พากันไปงานบวงสรวงรำถวายพญานาคเนาะก็จนดึกจนดื่นเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาเฮาก็ สิมา พาพี่พี เอฟ ซี แล้วก็พาแม่ปางพาแม่น้องนิงน้องนิง มาเบิ้ง 7-Eleven อยู่ทางฝั่งไทยครั้งแรกเนาะเพราะว่า
แรกของแม่
ครั้งแรกที่ยังบ่เคยเข้าอยู่ลาวก็ยังบ่ได้เคยเข้าเลยทุกคน เนี่ยป้าติ้งเคยเข้าแล้ววะเซเว่น
อยู่ไทย
ยังเนาะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิพาเพิ่นมาเข้าเพราะว่าอยู่ลาวเพิ่นก็ไปเปิดสองสาขาแล้วทุกคน
สบายดี
น้องวี
สบายดี
เมื่อคืนนี้ผู้ใดก็ตื่นเต้นเนาะ น้องนิง สบายดีกินข้าวลัด กินข้าวลัดแม่บางเด้อ สิพาเพิ่นไป 7-Eleven แล้วก็จึงสิไปเลาะกินข้าวเนาะทุกคนเนาะ ก็คือสิบ่เว้นอยู่โลตัสคือเก่า ดีได้เฮามาพักอยู่ใกล้ๆนี่เนาะติดกับโลตัสเลยทุกคน แล้วก็ 7-Eleven ก็บ่ได้ไกลเนาะ เสื้อแขนยาวอ่ะเนี่ยอืม แล้วยังนุ่งเสื้อแขนยาวอีก
เพราะว่าย่านมันหนาว
โอ้
คือบ้านหนาวมันหนาว
เดี๋ยวว่าสิหนาวผมเบิ่งจะมือวาย
จับอยู่
อืมพอแล้วทุกคนไปไกล ฮะ
ขี่อะไรอย่างไรมาพันเด็กอยู่บ่
<laughs> พอแล้ว 7-Eleven อยู่ไทยอยู่วันนี้วะ อืม ฮะ
ไทยแม่ เอายังไทยลูก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเนี่ย มา 7-Eleven ครั้งแรกก็ถ่ายรูป <laughs> ไปไปเบิ่งว่าสินค้าอัน สิคืออยู่อันฝั่งลาวบ่ น่าจะคล้ายๆกันเนาะ ตัวนี้เป็นเซเว่นติดกับแถวโลตัสเลยเด้อ อืมเย็นเจี๊ยบ เออหน่อยบ่ได้สังเกตว่ามีอัน อันกดนำบ่มีบ่
บี
เขาบ่เห็น บ่ก็บางสาขาบ่มีเด้ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
เอาดี
น้อยลองล็อกลองเลาะเบิ่งละอันว่า เครื่องหลายหลายกว่าอยู่อันสาขาโตอันเพิ่นไปเปิดอยู่ลาวบ่
มันอยู่แม่ไม่อยู่ มันยังที่ไปลายบ้อนอยู่เมื่อแรกที่มาเวซื้อได้
ไป บางอย่างกะอันมีได้กว่าอยู่ลาวเนาะบางอย่างกะคือกันบางอย่างกะบ่คือกัน
อยู่ลาวมีลูกอายุที่ให้มีลูกเล่นไล่
ย้อนอย่างย้อนว่าอันเพิ่นนำเขาเด้ของเฮานะ
อืม
อยู่พี่แล้วหมดแล้วเพิ่นเอามาเติมได้เลย
เด็กถ้าเป็นพวกแอลกอฮอล์ยังบ่ฮอดโมงแล้วเพิ่นสิปิดเลย
เออแม่นบ่
เช็คโมงขาย
อืมเออแตกต่างเนาะอันอันที่แตกต่างเราลองเว้าดู
ที่แตกต่างก็คืออยู่ไทยหันเพิ่นจะมีโมงขายเป็นพวกแอลกอฮอล์นะถ้าอยู่ลาวแล้วขายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
พวกแอลกอฮอล์เนาะ อืมหากกะฮู้ก็
อันนี้ว่าเฉพาะเซเว่นนะ
แม่นบ่หากกะฮู้ได้นี่นะแล้วก็จัดเป็นโซนเป็นโซนบ่เห็นก็หน่อยอันกดนะบ่มีก็
นี่เออ
มีสำบ่
อืม
เมื่อคืนนี้ชวนเลาะมาแล้วบ่เห็นใส่เออมีคือกันเอาบ่มี
ว่า เซเว่นอยู่ที่หันอันกดอันน่ะ
สลัปปี้บ่มีเนี่ย
เออ
เนี่ยทุกคนสาขานี้บ่มีสลัปปี้มีแต่น้ำก้อนแล้วก็พวกอันซาเป็นพวกนมอันนี้อันว่าว่าอยู่ว่าบางสาขามันจะบ่มีบ่มีอันกดนี้
รู้อยู่แล้วก็อยู่ไทยนี่บ่ค่อยมีสาขาเซเว่นน่ะ
แม่นว่ะอืม
มีแต่จำพวกนี้
พวกอันนี้เนาะน่าจะคนบ่มักกินติหรือว่าสาขาใหญ่ๆแล้วจึงมีวะอืมดิ
ที่ซื้อข้าวที่ได้กินเขาน่ะนี่น้ำมานี่เด้ไปกดน้ำก้อนนั่นแล้วมาซื้อ
อืมหนึ่งถ่ายรูปให้แม่ปางกันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เออเอ็น
หลายอันพันแนวเนาะคือสิแซ่บนี่บ่บ่ได้ลองกินเบิ่งเป็นพวกของกินนี่นะทุกคนเป็นตาสะอ่อนได้หลายหลายแหงเพิ่นเอาไปเพิ่นเอามาขายบางอย่างกะอันสาขาอยู่ลาวหันบ่มีเพราะว่าเอาไปบ่เดียวก็หมดทุกคน
แม่นอยู่
อันเดียวนี้
เห็นสิ
น้ำซีดน้องลีมักสุดอันนี้นะ
ซื้อไปกินแทนข้าวเช้า
ปานังยันตุยกินแต่อันนี้
อู้ก็คือข้าวหรือบ่เด้
อืมก็คือกัน
อู้อยากสิซื้ออกไก่เนาะ
ดูเลยชินเดอร์ซิกิโนจิลองโอไก่วะอันนี้มีแต่ตะแลงสิมาแวะซื้อนี่อันนี้ของโปรดฉันมีแต่ตะแลงไปแหละ
ข้าวอันนี้วะ
โอ้ยเป็นยัง
ตามใจแต่อีแม่ก็บ่สิบ่แล้วเนาะ
ไปกินอยู่โลตัสเอาอยู่แม่นะ
ไปเวฟแล้วมันก็กินได้แต่ว่าที่เจ้าคงสิบ่มากนะ
อืมบ่แล้วเด้อแม่ไปกินข้าวอยู่อันสุดๆเหรอ
ก็จะเอาอันนี้ก็เอาแม่เอาเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มาเอาตัวไหน
เด้ เป็นยังเดือปติ้งหากะเข้าครั้งแรก อยู่อันอยู่ลาวกับค่อยได้เข้าเนาะยังไม่ได้ไปเนาะ
ไป
อันเซเว่นได้
ไป
ไปละ
ไปตอนเลย
เออไปคิวรถคิวแรกก็คือเห็นมีก็บ่จังซี่แม่น
โบแมนอันนั้นคนละอันได้อันนั้นอันนั้น
แม่นแล้วก็บ่แม่น
อืมแซ่บก็เอออันนี้แหละ
คือว่าไปสิเด้อคือว่าคือได้ไปแล้วนะคือจังซี่นี่นะ
อันนั้นบิ๊กซีนั่นนะ
ซี่
เออมันมีหลายสาขาเด้แต่ว่าอันเซเว่นนี้เพิ่นหากับไปเปิด
เออ
อันสองสาขาแล้วเครื่องกินอันนี้มันสิมีลาย
เอาไว้ไป
อืม สะดวกสบายเนาะมีอันเดียวก็มีหมด อืม ได้เดละนิ่ง
ได้ ขาไก่อบว่ะ
เอออันนี้คือแบบอยู่ของพิซซ่าเลยแซ่บตัวนี้แหละ
แล้วก็
บัตเตอร์แรงจึงสิมาซื้ออันนี้ไปกินอยู่ห้องเนาะ
ซื้ออันนี้
ไม่เด้อทานะ
ค่ะนะ โอ้เดี๋ยวจะได้เมื่ออันนี้ นี่อันนี้เป็นเตาอยู่พี่
เต้าหู้อันนั้น
เอออยากได้แบบนี้นะเมื่อนะ
แต่ก็คืออยู่ ได้อยู่บ้านเราก็บ่อึด
ยืดเด้
คือสามสิบแปดบาทคูณเบิ่งอยู่บ้านเฮาอันเจ็ดพันอันหกพัน อยู่บ้านเฮาอันหกพันลองคูณลองคูณมึงดู สามสิบแปดบาทแต่ว่ามีสี่อัน ใครอยากได้บัตรเมื่อก็ซื้อเมื่อ อันนั้นไม่อันสิบเอ็ดบาทบาทขันอันเดียว เบอร์สามสิบแปด
บ้านเราก็ที่ได้มาบ่ได้เจออันเย็นไป
เอ๊ะทำเมื่อเขาก็เอาเซิร์นเดใส่ตู้แช่ไปเด คูณ หกหก หกหกสาม แล้วมาห้านบัดนี้ห้านให้ซี่ คือกันนี่เลยคือกันนะนี่ ได้เดี๋ยวหน่อย
ได้น้ำแล้วก็อบไก่
เอออาหารเช้าวันนี้
ฮะ เตา
อาหารเช้ามันบอกตัวนี้ เราจะไปกินอันเฟอร์เอา อยากกินเฟอร์
คนที่ไป
อืมกินข้าวอันนั้นเอามันจึงกันอยู่ท้อง คือติ้งก็บ่ได้อันใด ตอนนี้ทาน้องจูอยู่ ไป บ่บ่มีใครซื้ออย่างเลยติ ผ่านแม่บาง แม่ปาติ้ง มาเบิ่งเซเว่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะว่าสิ
ไปเห็นจะเทื่อ
เออบ่เคยเพิ่นบ่เคยมาเด้เพราะว่าเพิ่นหากะมาไทยเทื่อสองเทื่อนี้อุ้ยเจ้าบ่เคยเข้าเทื่อก็ตอนนั้นมาก็บ่ได้เข้า
ยาอม นี่ ยาอมนี่ ไม่ได้ตับยา
แม่นหมดนี่ดิตัวนี้ที่แซ่บเอาตัวนี้หอมหอมมากอ่ะ โหสิไปดี บ่ดีไอจากอันตัวนั้นบ่เอาเอาตัวนี้ ไป ไปเนี่ยแม่ไม่ได้ใจเด้อ
ไม่ได้เอาเลยนะ
อืมมีแต่มาเบิ่งซื่อๆมาเลาะเบิ่งเนาะก็คือสินค้าอยู่ทางฝั่งลาวกับฝั่งไทยก็คล้ายๆกันบางอย่างก็อยู่ลาวกับบ่ทันมีเทื่อเพราะว่าพอดีเอาไปแล้วก็คนไปหุ้มซื้อหมดเนาะ
อืม ตัวนี้ลองเบิ่ง
อืมนมนมดีน่า
นั่นแหละ
อืม นมกล้วยนี่ไปลองกินจากเทื่อเนาะบ่แซ่บบ่นมกล้วย อืม อืม ไปไปจ่ายเงินซะ มาได้อยู่
รู้อยู่นะ
รถเอาอันนี่มักแห้งอันผักโขมอบซีดนี่นะทุกคน เดี๋ยวอยู่ลาวก็ซื้อคือกันโอ้แต่ลืมเบิ่งว่าราคามันแตกต่างกันหลายบ่ จ่ายแล้วปะ
อืม
ซื้อมา
มีเงินเหลือร้อยเดียว ยังยี่สิบ
อยู่ มื้อนี้เฮาสิได้คุมงบทุกคน
เออ
มื้อนี้เฮาสิได้คุมงบ
อืมเมื่อวานนี้เฮาจ่ายบานปลาย
เพราะว่า บ่แม่นอีหยังเด้เฮาจ่ายค่าห้องจ่ายค่ารถเนาะบัตรเมื่อนั้นอ่ะพวกเฮาสิสิมารวมให้ฟังว่าเฮามาเที่ยวสองมื้อเอ้ยสามมื้อสองคืนเนาะเอาเอาเดี๋ยว เอ็นบอกเฮามาเที่ยว สองคืนสามมื้อเนาะ
สามมื้อสองคืน
ว่า ว่ามันสิหมดเงินเท่าใด อันเฮาซื้อเครื่องหั้นก็บ่ได้หมดหลายดอกแต่ว่าเฮาวันจ่ายค่าบ้านพักหั้น เออ ยัง ถ้าเอาเครื่องเวฟวะเวฟอันใด
อกไก่กับแฮมชีส
เออ
อันนี้คือสิแซ่บเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นอันนี้
น้ำส้มไข่มุกท็อปปิ้งสวรส
เออ อันนี้ต้องได้สั่งเอาติ อืม
ว่ามันคันคนบ่สั่งมันจะเสียหลาย
เออ
คันว่าเอ็ดไว้
อืม มื้อนี้เฮาสิตั้งงบไว้บ่ให้เกินห้าร้อยแม่นบ่เนาะ เพราะว่าเราต้องได้คุมงบเพื่อจ่ายค่ารถเมื่อ <laughs> เพราะว่าเราไปใส่มาใส่นี่เราได้จ้างรถดิแล้วแล้วเราก็สิมารวมว่าเรามานี่ จ่ายค่ารถ ตุกๆเนาะหมดเท่าใด สำหรับสามมื้อ แฮมชีสว่าหน่อยเออเอออกไก่เอามาซิมเลยว่าแซ่บบ่
อืม
มันจะเป็นแบบคลีนๆเด้
หามครีม
กำลังช่วงลดหุ่น <laughs> หักตอนเช้าแล้วกินแต่ข้าวจี้บ่ ทาเด้เด้
แน่
ยังยังบ่แล้ว
ผ้าห่มอบซีดอ่ะ
ทั้งสองอันแล้วว่าเออไป อีแม่ดิ เออ ไปโลตัสเออไปกินข้าว
เขายังบ่เปิดติ
เปิดเลยติไปลองไปบ้างย่างไปทางนั้น ไป
เอออู้ยังน้ำลืมน้ำ
เนี่ยเออเฮ็ดตังอยู่หั่น ซื้อหน่อยนึงเออสองอันทำไม อันนั้นสแตมแลกเลี่ยนอันนั้นน่ะมา
ติดบ่ได้แมันบ่
เพิ่นสิเอามาติดเอาไว้แลกเอาอันนั้นน่ะ
เอาไว้แลกเหรียญ
ไป
ไปสะสมเต็มอยู่
สะสมแต้มมา
แต่ละสแตมมันเราสามารถซื้ออัน แลกได้ตามไป
เบิ่งอันสแตมนี่วะเขาเอาไปแลกว่าบัตรมาซื้อ
จะไปต้องสะสมให้ครบจำนวน
หรือว่าจัง เออโหเฮาคือสิบ่ได้มาสะสมดุ <laughs> คิดว่าแม่นกะอันใดซั่นดอก
สแตม
เออ
อกไก่
จะประมาณนี้เด้อทุกคนพาตื่นแต่เช้า มาเลาะเซเว่นซื้ออันกิน แล้วก็สิพากันออกไป เลาะผู้แลทุกคน ประมาณนี้แหละ โอเค คลิปนี้บ่มีหยังหลายทุกคนมาทักทายกันตอนเช้าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบาย พอดีเราไปโลตัสท่านเพิ่นยังบ่เปิดเราก็เลยมากินอยู่ข้างแปะโรงแรมเฮานี่แหละ เป็นห้านอาหาร เพิ่นเอิ้นห้านอาหารอีหยังก็เป็นแบบอาหารสำเร็จ เพิ่นแต่งไว้ให้นะเพิ่นเอิ้นอีหยัง
บ่ฮู้บ่แม่นอาหารตามสั่ง
เออเพิ่นเอิ้นอีหยังบุแบบ เขาจะกิน
มันมีไว้ให้แล้ว
อืมมีไว้เพิ่นเพิ่นแต่งไว้ให้แล้วแล้ว มันจะมีเป็นจานแบบราดหน้าก็ได้เป็นสั่งแยกก็ได้เนาะ
อยู่มันสิความเลย
เฮาเอาข้าวเหนียวแล้วก็
แม่ตู้บ่กิน
หมู หมูทอดแล้วก็อันข้าวเกรียบแล้วก็ทาตำมะฮุ่งเนาะไปใส่กระบอกเลือตำมะฮุ่ง <laughs> ตำมะละกอ ตอนนี้ทากินข้าวอยู่ ไปสิไปกินเฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่โลตัสเพิ่นยังบ่เปิดซ้ำทุกคน
มื้อแลง
เนาะเพิ่นน่าจะปิดประมาณสิบเอ็ด สิบสองโมงเพิ่นบอก
ปิดดึกบ่
น่าจะคือกันกับอยู่ทางฝั่งลาว
แซ่บอันเพิ่มขึ้นมา
แซ่บ
ก๋วยเตี๋ยว
ห้านอันเฮาไปกินนั้นแห้งแซ่บเลยเนาะอยู่ลาวนะ
อืมแซ่บแต่ว่าเข้มข้น
คนไทยนี่แหละไปเปิดสาขาอยู่